อ่าพ่อดิวนะครับ พี่อิงดาว น้องอิงเดือนนะครับ วันนี้พ่อดิวกับแม่แอมนะครับ ซื้อนม อ่านมจืดของ ไทยเดนมาร์กมานะครับหนึ่งลัง ขนาดนะครับสองร้อยมิลลิลิตร นี่ในลังนี้นะครับมีทั้งหมดสามสิบหกกล่องนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมา เปิดลังกัน เปิดลังกันนะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหม ปกตินะที่ผ่านมาเนี่ยพ่อก็กรีดอย่างเนี้ย เนี่ย เนี่ยก็กรีดอย่างเงี้ยครับ เออ แต่วันนี้พ่อว่าเออ น่าจะต้องมีวิธีการอะไรที่ เปิดแบบที่เขาออกแบบในการเปิด อ่า เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ นี่มันเห็นไหมครับ มันจะมี เออ มีประประเนี่ยครับ แล้วก็มีข้างนี้ข้างเดียวครับที่ไม่มี
ปกติปกติ
โอเค ได้นี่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 นิดนึงนะครับ เป็นความรู้นะครับ อันนี้วันหมดอายุ ยี่สิบเจ็ด ศูนย์แปด สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้เดือนมกรานะครับ คือ ศูนย์หนึ่ง ก็ลองดูกันครับ นี่รอยประประเนี่ยครับ ตรงเนี้ย นี่ครับ และ
อันนี้ถึงเดือนมกรา
นี่ครับ นี้เสร็จ อ้าว ลอง ลอง ลองดูนะครับ ว่าเป็นยังไง เฮ้ย <laughs> เฮ้ย แกะง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ต้องหรอกมั้ง
ลองดูดิ หนึ่ง สอง สาม
เออโอ้
เออ เนี่ยครับ
อ้าวมันเป็นอย่างนี้มัน ไม่ไม่สวยเลย
อ่ะ เราแกะหน่อยนะ
แก่
อ่า
เจอกันเกิด เจอ
นี่ครับ นี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นะ
โอ้
ผมเป็นวิธีการที่ ถูกต้องนะครับ ของการ แกะนมไทยเดนมาร์กนะครับ เป็นแพ็คยกลังครับ นี่ โอเคนะครับ นะ นี่ครับ ลองดูกันนะครับ เพื่อนๆ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ
พ่อรอที่พ่อรอ เราจะลองเปิดกันนะคะอุ้ยแกะง่ายมากเลย
อ่า โอเค ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในช่อง อ่า อิงดาว อิงเดือน แฟมิลี่ นะครับ เด็กๆชอบกินไหมลูก กินนม
ไม่ชอบ
นะ
ไม่ชอบ
เด็กๆชอบกินไหม
ไม่ชอบกินขนม นกแกะโอโอ
อ่า ยังไงก็ต้องกินนมด้วยนะครับ ก็ฝาก อ่า น้องๆ เด็กๆ หนูๆ นะครับ กินนมเยอะๆ นะครับ โอเค ยังไงก็เดี๋ยว
ยาด้วยขยะด้วยนะ
ไว้เจอกันใหม่ในช่องอิงดาวอิงเดือน แฟมิลี่ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย